มนจะไปไหน
น้ำมันจะไปปลาดูปลา
ไปดูปลาไปเดิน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 ไประวังรถระวังรถ หยอดตู้ก่อน ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยบอกกับป้าขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อยค่ะ ทำเป็นไหม
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
เฮ้ย
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ขอสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จเถิด ก็ด้วยอานิสงส์แห่งการให้อาหารปลาเป็นทานนี้ ขอให้ท่านจงมีชีวิตที่สมบูรณ์
แม่ไปไหม
ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะ อาลงค่ะ มนจะมาให้อาหารปลา ตูจ้า ทำสวยๆสิทำสวยๆตูจ้าไหมตูจ้า
มา
ให้อาหารปลาค่อยๆนะลูกค่อยๆนะ <laughs> มีปลากี่ตัว
ลงน้ำหน่อย
น้ำมนต์ปลาเริ่มมาแล้วน้ำมนต์เห็นปลาไหม เห็นปลาไหมมีปลาตัวใหญ่
นั่งเลยนั่งลงนั่งลง
หนูนั่งลง มาไหมมาไหม
มา
ไม่มา
เอาไปอีก
ดูสิ มาแล้วปลามาแล้ว ปลามาแล้ว ศาลาริมน้ำด้วยนะมน
เว้ย
มาแล้วมาแล้วกระเด็นมันกระเด็น
น้องก็เล่น
มันกระเด็น
น้องก็เล่นใจน้ำ
ปลา น่ะ ปลามาเยอะเลย
เฮ้ยน้ำขึ้นเกิดมากระเบน
โอ้น้ำมันกระเด็น น้ำมันกระเด็น พี่จ๋าหัวเร้อน
อย่าเรื่องป๊าป๊า
หัวเราะป๊าป๊ารถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงรถจังพี่ก็มอเตอร์ไซค์ดอกพี่ละ
มา
มาไหม ไหนทำยังไงทำยังไง กูทำเป็นไหม ทำไมทำไมทำไม ตีมันโดน <laughs> ทำเป็นหรือเปล่า ทำหมดแล้วกลับบ้านกันน้ำมนต์บ๊ายบายหน่อยน้ำมนต์บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย